สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวโดโปกับฮาเนยามะในคลิปเดียวกันเลยนะครับก็ไม่ได้รีวิวมาตั้งแต่แรกเลยนะครับเนื่องจากว่ามันไม่ใช่ Ranger ตัวเก่งมากนักนะครับแต่ผมเจออยู่เหมือนกันนะประมาณลีกทองนะครับเห็นมีคนปั้นโดโป max ก็มีนะครับฮาเนยามะ max ก็มีนะครับถามว่าถ้าชอบโดยตรงอันนี้ไม่ว่ากันทำได้นะครับแต่ถ้าเกิดหวังว่ามันจะเป็นตัวที่เก่งและช่วยทีมได้เป็นอย่างดีเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะยังไม่เก่งมากพอนะคือการปั้นทีมโดยเฉพาะ ID ที่แบบสร้างใหม่ๆนะครับปั้นไปเรื่อยๆเนี่ยเป้าหมายของเรานะครับคือต้องปั้นให้ทีมเนี่ยขึ้นไปยืนนะครับที่ลีกเพชรให้ได้อย่างน้อยๆเนี่ยยืนเพชร3หรืออาจจะยืนทอง1ก็ได้นะแล้วก็เล่นนะครับจบลีกเพชร3เพชร2ก็ว่ากันไปนะมันจะทำให้เราเนี่ยมี ruby ปิดลีก PVP เนี่ยได้เยอะมากขึ้นฉะนั้นเนี่ยการเลือกปั้น Ranger max ต้องเน้นนิดนึงถ้าไม่ได้ชอบเป็นพิเศษแบบเฮ้ยฉันชอบตัวนี้โดยตรงชอบโคโรโบนี้ชอบโคโรโบนั้นเนี่ยก็อยากให้เลือกปั้นตัวที่มันใช้งานดีจริงๆนะครับฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวมาดูรีวิวดีกว่านะครับพอดีเปิดได้นะครับใน ID ที่9นะเดี๋ยวมาดูกันนะโดโปะก่อนนะครับโดโปะเป็นไหวพริบไฟนะครับมีพลังเวทโจมตีนะครับไหวพริบก็จะเน้นไปที่เวทโจมตีนะครับเวทโจมตีเดิมเนี่ยเวล140นะครับมีอยู่ 980,000 จริงๆเยอะอยู่เหมือนกันนะเพราะว่า max เนี่ยสูงที่ 1.8 ล้านเลยนะครับสูงมากนะส่วนของพลังชีวิตนะครับเวล140 3 ล้าน2นะครับ max ที่6ล้าน1อันนี้ก็เยอะคือเป็นตัวที่ status สูงมากอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ยาวนานอยู่ตลอดนะครับว่าก็พยายามเนี่ย feedback ไปหาตัวเกมมา feedback ไปที่ทีมงานทีมงานก็คิดตรงกันครับว่า Ranger แบบพวกตัวนอกสายตาไม่ใช่ตัวคู่เทพไม่ใช่ตัวเก่งเนี่ยอยากให้มันมีอะไรดีขึ้นมาบ้างอันนี้ก็ถือว่ามีดีอยู่เหมือนกันนะแต่มันก็ยังสู้คู่เทพไม่ได้นะครับตำแหน่งยืน225ก็ยังกักอยู่จะใกล้ก็ไม่ใกล้ครับจะไกลก็ไม่ไกลนะโดน skill กระจุยกระจายได้อยู่เหมือนกันนะครับด้วยความที่เป็นไฟด้วยไงเจอน้ำเยอะแยะมากมายนะครับเคลื่อนที่ช้าด้วยนะ60นี่คือช้าเลยนะพอๆกับตัวบินเลยนะครับความเร็วในการโจมตีก็ไม่เยอะเลยนะครับ cooldown Ranger ปกติครับ Ultra 9 Hyper 13แร่ธาตุนะครับใช้อย่างเยอะเลยใช้เยอะไปครับแร่ธาตุคือใช้เยอะไปนะตัวโดโปะนะครับส่วน skill 1ครับคือก็มีดีตรงที่ว่าเป็น damage แล้วก็ skill ใบแต่มันไม่ทะลุครับส่วนเพิ่มอัตราความแม่นยำอันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นลดความแม่นยำของศัตรูครับอันนี้เป็นข้อมูลผิดนะจริงๆเป็นลดความแม่นยำของศัตรูนะครับเพราะว่าเป็น skill ที่ยิงใส่ศัตรูมันจะมาขัดแย้งกันในตัวไม่ได้นะครับคือ skill นี้กว้าง260จุด cooldown skill 12วิคือถ้าแบบอยู่ในลีกที่แบบเอ้ยอาจจะเจออมตะไม่เยอะหรือมีตัวอมตะแต่เขาตายง่ายมันก็จะหวังผลตรงนี้ได้ฉะนั้นเนี่ยลีกสูงตรงนี้ก็จะใช้ยากนะตัวไม่ทะลุนะแล้วไม่มีอะไรพิเศษนะผมว่ามันจะใช้ยากอยู่เหมือนกันนะครับ ส่วน skill 2ครับเป็น skill buff แล้วก็ buff หน้าป้อมเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าปกติจะต้องเป็นตัวที่เก่งสักนิดนึงมันมักจะ buff หน้าป้อมแล้วตัวไม่เก่งก็จะไม่ค่อย buff หน้าป้อมแต่นี่คือ buff หน้าป้อมนะก็แม่นยำ skill นะครับ ล้าง buff ล้าง buff เสียนะครับของทีมครับแล้วก็ใช้ skill นะ skill นี้กว้างถึง380จุดถือว่ากว้างมากแต่ว่า cooldown skill นะครับ ultra 12 hyper 9นะครับความสามารถ hyper last attack ตายแล้วสุ่มติด1 skill คือก็มีดีแหละแต่มันก็ยังดีไม่สุดเท่าไหร่นะเอาจริงๆนะ ก็อย่างที่ว่านะเบื่อบางคนแบบว่าเฮ้ยชอบตัวละครตัวนี้โดยตรงนะครับก็ปั้น max เพราะว่าเอาแค่ได้เห็นอยู่ในทีมก็สบายใจอันนี้ไม่ว่ากันเลยนะเพราะว่าแต่ละคนก็มีแนวทางที่แตกต่างกันออกไปนะครับ skill ลดแรก1จุดนะครับกับ buff ลดแรกของเดือนครับเอาเฮ้ยไปไหนผมจำได้ว่ามัน buff หน้าป้อม <laughs> โอ้โหพี่เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาตัวสองเดินออกมา Buff หน้าป้อมโอ้โหแต่พี่ดูพี่ไล่เวทอย่างช้าเลยครับไอตัวข้างหน้าตามแล้วนี่ยิงเข้าไปเอาโอเค damage ใบผมว่ามันหนักจริงๆตัวนี้คือตีหนักนะผมว่าโดโปะตีค่อนข้างจะหนักเลยนะแต่ดูนะไล่เวทนะคือกว่า buff จะขึ้นนะครับ กว่า buff จะขึ้นนะโอ้โหรอกันเป็นวันเลยทีเดียวครับโอ้โหแบบนี้ไม่ไหวนะอาจารย์โดโปะคือโดยปกติเนี่ยตัว buff นะครับที่มีท่าไล่เวทที่แบบเงื้อง่าจริงๆเนี่ยถ้าเอฟเฟกต์ขึ้นหัวแสดงว่าไม่มีปัญหา ไล่เวทช้าถ้ามันไล่เวทเยอะไม่เป็นไรแต่เอฟเฟกต์ขึ้นหัวได้ไม่เป็นไรนะมันต้องดูนะครับตัวเอฟเฟกต์นะว่ามันขึ้นนะครับได้ไวหรือเปล่านะส่วน damage อ่ะเดี๋ยวดูกันครับ ก็ช้าอยู่เหมือนกันนะคือมันต้องดูตรงที่ว่าถ้ายิง damage skill เนี่ยมันยิงไปแล้วเนี่ยจังหวะที่โดนเนี่ยมันโดนช้าหรือโดนไวนะครับ เดี๋ยวลองดูสักนิดนึงนะ คือมันช้าไปหมดเลยครับแล้วก็ Ranger ด้วยความที่ว่าเป็นไหวพริบนะแล้วก็ยืนสักกลุ่มข้างหน้าเลยนะครับก็แบบกักๆนะจุด225นะครับคือค่าเฉลี่ย ความกว้าง skill เนี่ยมัน300ไงคือยังไงมันก็โดนครับมันก็เลยเป็นตัวที่ผมมองว่า อาจจะดูไม่ดีมากนักอาจจะถ้าเกิดอยู่ในลีกที่ไม่สูงซักทองอย่างนี้อ่ะ ID นี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะเล่นไป4ทีเองนะสัปดาห์นี้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองตีดู เจอชินจัง อ่ะน้ำเพียบเลยโอเคนะครับคือ ID นี้ของผมเนี่ยความหวังครับอยู่ที่อดัมอยู่แล้วนะคือก็แบบหวังพึ่งอดัมไปสักพักนึงครับจนกว่าจะเปิดได้เกียร์ดีๆนะครับ เดี๋ยวดูนะ skill ใบนะครับของโอโรจิโดโปะ ปล่อยมาก่อนปล่อยมาช่วยก่อนนะครับ โอ้โหไม่ขึ้นเลยแต่ต้องดูดีๆนะตัวดาวินชีก็มี skill ใบ้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ทันได้ขึ้นเลยเหมือนจะตายหมดก่อน เนี่ยอย่างเงี้ยนะคือถ้าเกิดเราไปเจอทีมที่แบบ Ranger ตัวเก่าสักนิดนึงอ่ะแล้วแบบเป็นตัวเก่าที่ไม่เก่งด้วยนะเราก็จะค่อนข้างได้เปรียบเยอะเลยนะครับกับการได้ Ranger ตัวใหม่นะ โอ้แต่โดโปะพี่เอ้ย โดโปะไม่ได้ช่วยอะไรให้ชัดเจนเลยนะครับ คือก็นะตามสภาพของ Ranger นะคือไม่ใช่คู่เทพส่วนใหญ่มันก็จะเก่งแบบไม่ถึงนะครับเก่งไม่ถึงก็คือไม่ทะลุมันก็จะ ใช้งานยากนะครับมันต้องให้ Ranger ตัวอื่นล้างอมตะก่อนนะครับหรือว่าต้องเจอทีมที่แบบไม่มีตัวอมตะ แบบนี้มันก็ทำให้ใช้งานแบบมันต้องหวังผล2 step อะต้องล้างก่อนนะครับแล้วต้องยิงให้เข้าด้วยนะฉะนั้นมันก็มีความลำบากอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ยังเจอทีมนี้นะครับอันนี้เรียกว่า max คนละครึ่งทีมนี้เราเห็นได้เลยครับเป็นทีมที่ max คนละครึ่งครับน่าจะตั้งใจนะคือผมจะไม่กำหมัดนะถือว่าเป็นเรื่องของเขาแล้วกันเขาอยากจะให้แบบ max ไปพร้อมๆกันอันนี้ก็แล้วแต่นะ คือยังปัจจุบันเรารู้กันแล้วว่า patch 9ดาวมันมาแล้วอ่ะแล้วก็การทำ9ดาวคือ Ranger มันก็ต้อง max ครับคือ Ranger ต้อง max ก่อนแบบนี้คืออย่าไปหวังเลยครับไม่ได้9ดาวสักตัวหนึ่งแน่นอนต่อให้เปิดได้ตัวใหม่แล้วแบบทำเป็น เวลครับ220เท่ากันหมดนะ แล้ว Ranger มันก็จะแบบว่าครึ่งครึ่งกลางๆนะครับ status มันก็จะแบบว่าไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับความสามารถ hyper ก็ คือสลับได้ถามว่าสลับได้ไหมสลับได้แต่มันก็ไม่ดีเท่ากับ max ไปทีเดียวเพราะว่าเผื่อแบบเฮ้ยเราจะ กลับมาเอากบปั้นยัดให้ max ครับคือส่วนใหญ่จะเห็นแบบนี้เยอะถ้าสมมุติเราบอกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยคงไม่ได้แบบปั้น max ในเร็วๆนี้แล้วมีเวล140แบบนี้โอเคสลับร่างได้ในกรณีที่ความสามารถ hyper บางอย่างเช่นหยุด5วินะครับเพิ่มได้300เพิ่มได้ 1,000 พวกนี้มันนับจากการปล่อยตัวนะครับคือปล่อยตัวมาก็ติดเลยไม่จำเป็นต้องปล่อยตัวจำนวนมากนะครับเน้นแค่แบบปล่อยตัวแล้วก็มีโอกาสสุ่มติดประมาณนี้ แบบนี้ก็ทำไปได้เลยนะ เพราะว่า เราก็ดูนะครับคือผมว่าคงตั้งใจนั่นแหละ แล้วก็ดูเกียร์นะ อันนี้ก็นะตามสภาพนะครับอย่างที่บอกกันนะว่าสมมติทีมนี้สมมติว่าแบบเฮ้ยเราจะเล่นจริงจังนะครับสมมติผมจะเล่นจริงจังกับทีมนี้นะครับ โทวะเซซึนะแน่นอนต้อง max ดาบน้ำก็มีนะครับแต่ดาบน้ำเนี่ยการใส่ให้กับโทวะเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ประโยชน์สูงสุดเนื่องจากว่าตัวมันเองเนี่ย skill การเดินข้ามของเขาเนี่ย skill การเดินข้ามของเขาเนี่ยมันบังคับอยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยมันโดนอยู่แล้วเป็นผมก็จะไปใส่ให้กับตัวอื่น คือแบบเนี้ยโอ้มีเอลซ่าด้วยนะโอ้ไอ้นี่ก็จะ max ด้วยนะคือแบบเนี้ย ผมเชื่อว่าโคตรเสียของนะครับนี่ประมาณนี้ ก็ถ้าเกิดเขาอยากเล่นแบบสนุกสนุกไม่จริงจังไม่ซีเรียสอันนี้อยู่แล้วนะตามสบายเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกับทีมนี้นะครับก็มีตัวของ บาวล็อกเดี๋ยวลองมาดูคือบาวล็อกเนี่ย damage มันโหดนะเพียงแต่ว่าตัวมันเปราะนะครับมันอาจจะแบกทีมไม่ได้ถ้าแบบตัวรอบข้างไม่ไหวแต่ถ้าเกิดตัวรอบข้างไหวเนี่ยตัวมันก็จะโหดเลยนะครับถือว่าโหดเลยนะ แต่ว่าเรารีวิวเนี่ยตัวเดียวๆเนี่ยรีวิวไปหลายคลิปแล้วนะครับว่ามันค่อนข้างจะมีความเปราะบางสูงอยู่เหมือนกันนะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องพึ่งตัวรอบข้างการเลือกปั้นตัว max ก็จะแบบประมาณนี้ว่าแบบเฮ้ยบางตัวเนี่ยมันเก่งนะแต่ว่ามันอาจจะต้องพึ่งเพื่อนรอบข้างนิดนึงเช่นแบบตัวมันอาจจะแบบ เปราะบางหน่อยนะครับ ดูโหโอเคด้วย ID 9 ของผมนะที่ยังต้องใช้เวลาครับอดทนอันนี้อย่างที่บอกนะอดทนครับยังไม่สามารถปั้นทีมนะครับขึ้นไปยืนเพชรได้หรือแบบยืนทองหนึ่งก็ยังไม่ได้อันนี้ก็ถือว่ายืนก็ยังแบบยืนแถวทองสามอยู่เลยครับ ไม่เห็นหัวเลยอ่ะหายไปเลย ทำไมไม่ได้ปล่อยมาสักตัวหนึ่งเลยนะครับในส่วนของออกมาแล้วออกมาแล้วดูนะออกมาแล้วครับ นี่หงายไปแล้วหนึ่งทีออกมาแล้วหงายไปหนึ่งทีสองทีหงายไปเลย นี่อย่างที่บอกครับว่าการจะเลือกปั้น Ranger max คือจริงๆเนี่ยไม่ผิดนะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปปั้นตัวที่แบบเฮ้ยมันเก่งแต่มันอาจจะเปราะบางอาจจะยืนกลุ่มข้างหน้านะครับมาเป็นตัวแรกเนี่ยมันอาจจะยังช่วยทีมได้ยากหรือสมมุติถ้าเป็นเดือนนี้สมมุติว่าการปั้นบากิ max เป็นตัวแรกของทีมแล้วแบบเฮ้ยตัวรอบข้างไม่มี support เลยไม่มี damage ไม้เลยสมมติทีมไม่มี damage ไม้เลยนะแล้วเราใช้บากิ max เนี่ยแล้วเราไปเจอธาตุน้ำแบบเต็มทีมอย่างเงี้ยในลีกแถวเนี้ยเจอแบบธาตุน้ำเต็มไปหมดนะก็อาจจะมีปัญหา แบบนี้ก็จะมีปัญหานะโหนี่เสียดายอยู่เหมือนกันนะ Ranger ตัว max ดีเกียร์ก็ดีครับแต่ว่า ใช้ Ranger ประมาณนี้นะครับทีมก็จะสภาพก็จะออกมาประมาณนี้ดูนะดูเกียร์นะเป็นไหวพริบนะแต่ใส่ธนูอย่างนี้นะครับ เนี่ยดูเอาแล้วกันครับนี่อันนี้ไม่ยอมมาใช้นะครับนี่ประมาณนี้ตัวอย่างคือมันเห็นง่ายดายมากเลยนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวโอโรจิโดโปะนะคือสรุปไม่ค่อยได้เห็นอะไรเลยครับแทบจะช่วยทีมไม่ได้ชัดเจนสักเท่าไหร่นะอย่างที่บอกนะว่าถ้าจะหวังผลก็จะเป็นลีกประมาณทองเงี้ยแต่ถ้าเกิดแบบอยากได้ Ranger ตัวเก่งที่แบบเฮ้ยแบกทีมขึ้นไปแบบอยู่ลีกเพชรเนี่ยโอโรจิโดโปะผมถือว่ายังไม่ได้อยู่ในเกณฑ์นั้นนะ มาดูกันต่อที่ฮาเนยามะนะครับตัวนี้ผมก็เห็นมีคนปั้น max นะก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดปั้นตามชอบไม่ว่ากันเลยนะครับอย่างคลิปเมื่อเช้าเนี่ยซีรีส์ตีเพื่อนนะก็มีน้องคนหนึ่งมาบอกว่าเขาปั้นล็อกซี่เพราะว่าชอบบางคนเนี่ยดูนะครับเกิดชาตินี้พี่ต้องเทพแล้วชอบจริงๆนะอย่างเนี้ยใครชอบฮาเนยามะจะปั้น max ไม่ว่ากันเลยนะครับถือว่าไม่ผิดเพราะว่าบางคนเนี่ยเห็นอยู่ในทีมแล้วสบายใจนะครับซึ่งตัวเนี้ยมันก็พอจะมีดีอยู่นะในการปั้น max นะครับแต่ผมก็ยังมองว่าระดับของมันเนี่ยในการแบกทีมเนี่ยอาจจะยังไม่เยอะมากแต่ก็ถือว่าพอได้นะถ้าให้เลือกระหว่างโดปโปกับฮาเนยามะเนี่ยผมว่าฮาเนยามะผมชอบมากกว่านะครับมาดูกันที่ status ดีกว่านะครับเป็นพลังน้ำนะครับมีพลังโจมตีกายเวล140เนี่ย370,000นะครับ max นี่701,000ก็ไม่เยอะนะตามปกติของสายพลังนะแต่หลังเนี่ย damage สายพลังเนี่ยมันก็หนักขึ้นมาหลายตัวนะแต่ถ้าเกิด damage ไม่หนักมากก็เน้นครับยืนนานๆปล่อยตัวออกมาเยอะให้กลายเป็น damage สะสมนั่นเองนะครับพลังชีวิตนะครับเยอะมากนะเวล144ล้าน1นะครับ max อยู่ที่7ล้าน8ค่อนข้างสูงนะแต่ก็อย่างที่บอกนะตัวเลขสูงไม่ได้หมายความว่าจะถึกเพราะว่าบางตัวเนี่ยมันอาจจะมีแฝงพิเศษเกียร์อาจจะไม่ดีนะครับแต่ว่าหลบเก่งเป็นพิเศษก็รอดตายได้ง่ายนะหรือบางทีเนี่ยเจอชนะธาตุยิงเข้ามาเนี่ยพี่แกก็หลบได้เยอะหรือแบบแพ้ธาตุบางตัวยืนได้นานไอ้พวกเนี้ยมันถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างพิเศษเดี๋ยวดูว่าตัวนี้จะพิเศษไหมนะ ตำแหน่งยืนครับ115มันกักไปอ่ะคือตัวจนใกล้นะครับที่แบบยืนไกลสุดเนี่ยผมให้สัก100เพราะว่ายิ่งมันห่างมากเท่าไหร่เนี่ยตัวชนใกล้นะมันก็ทำให้ Ranger ตัวข้างหลังเนี่ยโดนยิงล้วงเข้าไปถึงนะครับได้ง่ายขึ้นอันนี้มันก็เลยกักไปนิดนึงนะแต่ว่าเคลื่อนที่ไวนะไวปิดเลยครับมี buff วิ่งด้วยนะความเร็วในการโจมตีไม่สูงเท่าไหร่ครับ Cooldown Ranger ปกติ Ultra 9 Hyper 13 max หันครึ่งนะครับแร่ธาตุใช้น้อยอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะก็เลยบอกนะครับว่าถ้าเลือกระหว่างฮาเนยามะกับโดโปเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็พอจะมีดีกว่านะครับ skill 1ครับ damage 28 เท่านะลดหลบ skill ลดต้าน skill จริงๆคือดีนะถ้าทะลุอมตะเนี่ยผมบอกเลยว่าเฮ้ยดีเหมือนกันจะช่วยทีมได้นะเพราะว่าถ้า Ranger นะครับปล่อยตัวมาเยอะจะคล้ายๆกับตัวของ เจสสิก้าแสงมันมีลดหลบ skill ศัตรูใช่ไหมออกมายืนนานๆครับเดี๋ยวศัตรูเนี่ยกลุ่มมันจะแตกไปเองนะปล่อยตัวไปเยอะเนี่ยการลดหลบลดต้านศัตรูเนี่ยมีผลนะแต่พอไม่ทะลุปุ๊บหวังผลยากเลยอย่างที่บอกนะครับความกว้าง290 จุด cooldown skill 12 วินะครับ ก็ไม่ได้กว้างมากด้วยแล้วก็ไม่ได้ทะลุด้วยนะครับแต่ skill คำรามนะครับ buff หน้าป้อมนะ buff วิ่งนะครับความเร็วในการโจมตีนะครับแล้วก็เพิ่มอัตราติด cri ก็เอาไว้ buff ตัวกันบินก็ได้คือ PVP อย่างที่รู้กันนะว่า Ranger มันต้องมีอมตะติดมาบ้างแหละนะแล้วก็ปล่อยออกมาหลายตัวนะครับมันก็ป้องกันทีมยิง cri ไปก็ไม่โดนนะมันจะไม่เหมือนอย่าง Guild War แบบนี้ Guild War เนี่ยจำนวน Ranger มันจำกัดบางทีตัวอมตะจะมีไม่กี่ตัวนะครับทาง cri ใน Guild War โหดมากยิงแป๊บเดียวหายพรึบเลยนะถ้าเจอนะครับทีมในลีกแบบสัก ตำนานอย่างนี้หรือ master บางทีมเนี้ยเขาใช้พีโก้กันนะเขาใช้พีโก้ max นะคลิกกันโหดมากดังนั้นเนี่ย PVP ก็รู้กันนะก็จะใช้ยากนิดหนึ่งนะเพราะว่ามันติดอมตะนั่นเองนะครับอ่ะ buff กว้าง 360 จุด cooldown skill ultra 12 hyper 9ครับส่วนความสามารถ hyper เพิ่มได้ระดับ 1 ก็คือ 300 หน่วยอย่างที่บอกนะว่าเฮ้ยมันก็ช่วยได้อยู่ ในกรณีที่แบบเฮ้ยชอบอยู่กบเยอะไม่ค่อยมีตัวดีๆ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งนะที่ก็ไม่น่าเกลียดอ่ะถือว่าเป็นตัวรองที่เฮ้ยก็ปั้น max ได้อยู่นะแต่ถ้าเกิดจะหวังผลจริงจังผมว่าก็อาจจะยังไม่ค่อยไหวนะ อาการใส่เกียร์ถ้าจะเน้นถึกๆก็ค้อนไม้กวาดรองเท้ากระเป๋านะครับหรือช่องกลางเกียร์ป้องกันก็ได้เพราะว่าแร่ใช้ไม่เยอะเท่าไหร่เดี๋ยวผมทดสอบนะก็เลยต้องเอา damage มาใส่นะครับแล้วก็เกียร์ป้องกันดีสุดคือชิ้นนี้ <laughs> ก็คือเกียร์ฟรีนะครับยกเว้นเปิดได้ดีกว่านี้ก็เปลี่ยนกันไปนะครับเดี๋ยวมาทดสอบกันดีกว่านะ คือในอนิเมะอ่ะบางคนชอบเลยโหดูเท่ดูเก่งดูโหดดูเจ๋งนะครับพอมาเป็นตัว Ranger นะครับดูก้องเลย <laughs> ดูก้องมากครับคือออกแบบ ออกแนวตลกนะผมนึกว่าเป็นโนบิตะนะครับ อ่ะมาดูกันครับ buff หน้าป้อมนี่เอฟเฟกต์ขึ้นหัวไวด้วยอันนี้อย่างเงี้ยชัดเจนนะนี่วิ่งไวเลยครับ นี่แล้วก็เดิน slow ทีหนึ่งแล้วก็ซัดปากไปหนึ่งที อ่ะ damage ก็ไม่หนักเท่าไหร่นะ เอาไปไหนแล้วอ่ะคือ Ranger ประเภท buff หน้าป้อมมันมักจะเป็นแบบนี้นะคือบางตัวมันก็ เป็นอย่างเงี้ยอยู่ดีก็ หวงเหวงดังนั้นนะครับไม่ buff อันนี้พอ buff ปุ๊บนะครับก็โอเคนะคือประเภท Ranger buff วิ่งนะครับ อ่ะแน่นอนนะด่านวิ่งนี่โหก็เปราะนะครับ อ่ะแต่ว่าเวล140นะครับแล้วก็เกียร์นะอารมณ์ skill ก็มีแค่กระเป๋าออก skill นะอันนี้ก็ถือว่ามีดีนะ อ่ะแต่ว่าเสียดายนิดนึงนะครับว่ามันไม่มีป่วนอ่ะคือถ้ามันมีป่วนมันน่าจะดีกว่านี้นะ buff วิ่งก็ใน PVP เนี่ย buff วิ่งมันก็จะมีผลดีทั้งเกมเล่นเองเกมตั้งรับนะครับอย่างเกมเล่นเองเนี่ยก็บางทีคือแบบดันศัตรูไปไกลแล้วไงต้องการที่จะ วิ่งนะครับวิ่งไปกดดันศัตรูอะไรประมาณนี้นะครับ อ๋อบินแม็กอ่ะเดี๋ยวลองดูนะเพราะว่าผมมีโอลิเวอร์อ่ะทีมนี้ น้ำเพียบเลยครับ มาดูกันครับ ช่วงนี้เกมจะมีแบบว่าขนลุงแบบอยู่ดีก็เด้งเต็มขึ้นมาเนี่ยบ่อยเหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า ทีมนี้ผมก็หวังผลจากโอลิเวอร์นะครับ บินแม็กเจอกันนะครับ อะไรเนี่ยผมปล่อยผิดตัวนะครับนี่ buff หน้าป้อมนะ คือมันดีตรงที่ว่า buff หน้าป้อมนะครับแล้วก็ buff กว้างถึง360จุดนะครับมันก็เลยทำให้เนี่ยสมมุติว่า อยู่ในจังหวะที่เราวิ่งไปหาศัตรูนะครับหรือศัตรูพัดมาแบบนี้นะครับแล้วเราแบบพัดกลับพัดกลับแล้วเราแบบต้องการให้มีตัว buff วิ่งเราจะได้วิ่งไปกดดันศัตรูแบบนี้นะครับมันก็จะแหกกันไปเป็นฝูงแบบนี้เรียกได้ว่ารีบไปกดดันศัตรูนะครับในเกมนั้นเองก็จะหวังผลอยู่ประมาณนี้นะ ก็คือหวังผลให้นะครับ โอ้โหนี่ผิดจังหวะ <laughs> ผิดจังหวะร้ายแรงมาก นี่พอวิ่งไปกดดันศัตรูได้นะครับก็มีโอกาสนะที่จะ เอาชนะได้นะครับนี่ต้องระวังนะผมไม่มีตัวกันบินนะนี่แต่บินเจอบินครับ คือเป็นทางเลือกนะสำหรับการปั้นตัวบิน max นะครับ กับเกมตั้งรับก็เช่นเดียวกันนะเผื่อโดนแบบพัดอัดป้อมแล้วแบบเราอาจจะยังไม่ตายอย่างเงี้ยหรือแบบฝูงยังอยู่นะพอแบบวิ่งปุ๊บเนี่ยก็วิ่งคืนกลับไปที่เดิมอย่างนี้ผมสู้ไม่ได้แน่นอน ทีมยังมีความห่างชั้นครับก็ต้องสุ่มหานะสุ่มหาทีมที่แบบว่าอาจจะไม่ใช่ ต้องสุ่มหาทีมที่อยู่ในลีกแท้ บางทีมเนี่ยมันไม่ใช่ตัวในลีกแท้ มันตัวที่แบบว่าอาจจะแบบไม่ค่อยได้เล่นนะ ลีกมันก็เลยกองกันอยู่ข้างล่างนะทีมดีๆนะครับหรือเขาอาจจะเล่นน้อยประมาณนี้นะครับ อ่ะมาดูครับ ฝั่งตรงข้ามถือว่าตัวดีๆเยอะนะก็เรียกได้ว่า ก็เป็นทีมในอนาคตแล้วนะครับอย่างผมเนี่ยโอลิเวอร์นะครับก็เป็นทีมในอนาคตนะ อย่างเงี้ยผมก็สมมุติเอาฮาเนยามะมาใส่ในทีมครับก็จะช่วยทำให้ damage ของโอลิเวอร์นะครับเป็นการ buff กลุ่มนะครับโอลิเวอร์ก็เช่นเดียวกันนะครับก็ buff ให้กับ โอ้โหเนี่ยดูนะ เนี่ยตัวอย่างครับการได้ Ranger ตัวคู่เทพแล้วเป็นตัวดีๆนะ อันนี้ข้างล่างเห็นเลยนะข้างล่างผมสู้ไม่ได้นะแต่นี่ครับใช้ตัวบิน ใช้ตัวบินนะครับ ก็อย่างที่บอกนะมันก็แบบอาจจะยัง ไม่ได้ช่วยแบบอะไรมากมายนักนะครับเดี๋ยวลองดูทีมนี้นะครับก็ อาจจะเป็นผู้เล่นเก่านะครับพอดู Ranger นะครับโอ้โหเก่ากึกเลยมีตั้งแต่เซย่านะครับแล้วก็คงเก็บกบมานะครับหรือว่าตัวเกมจากกบเยอะก็ได้มาปั้นโพไซดอน max นะครับ เดี๋ยวลองดูกับทีมนี้คืออย่างที่บอกนะว่าลีกแถวๆนี้น้ำแบบเกลื่อนกลาดมากนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ได้นะครับ ไม้ damage ไม้โหดๆ damage ไฟโหดๆเนี่ยให้มันเป็น damage ครบธาตุเนี่ยมันก็จะสบายใจหน่อยนะ มันก็จะแบบว่าไปกันได้เรื่อยๆนะครับ อย่างที่บอกนะ Ranger นะครับบางตัวมันอาจจะไม่ใช่ตัวเก่งและเป็นตัวเก่าด้วยนะครับก็โดนทุกอย่างอย่างง่ายดายนะครับมันก็จะ ช่วยทีมอะไรไม่ได้มาก ต้องค่อยๆอดทนนะแล้วก็สู้กันไปใหม่นะผมนี่อ่ะจิ้มไปเลยไหนๆก็ไหนๆละ ทีมนี้ ID ลึกลับนะเป็น ID ในตำนานของผมอยู่กันนะก็จะมี Ranger ตัวเก่าๆนะครับ ปล่อยไปปล่อยไป นี่ก็อาศัยตัวบินเป็นหลักด้วยนะ อันนี้ครับ buff วิ่งก็เนี่ย สำคัญสุดนะก็จะเป็นประมาณนี้ที่เหลือก็อาจจะหวังผลยากสักนิดนึงเพราะว่าด้วย skill ที่ยังไม่ทะลุนะคือ Ranger ตัวรองเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีนะครับทะลุนะพอยังไม่ได้มีทะลุนะครับการใช้งานก็จะยังยากอยู่นะครับอ่ะวันนี้ก็รีวิวโดโปกับฮาเนยามะนะครับสองตัวเนี้ยถ้าเลือกได้ผมเลือกฮาเนยามะอ่ะเพราะอย่างน้อย buff วิ่งเนี่ยไปใช้ด่านวิ่งได้ แล้ว PVP ก็ถือว่าโอเคนะก็ไม่น่าเกลียดในกรณีที่แบบอย่างที่บอกนะชอบจริงจังนะครับ เกลือมากนะครับกบดำเยอะมากมี 60-80 ตัว100 ตัวนะครับแล้วก็เอามาปั้น max ทำเป็น hyper max นะแล้วก็เพิ่มแร่300นะครับอันนี้ก็ถือว่าช่วยทีมได้นะครับเพราะว่า คือผมมองอีกจุดหนึ่งว่าตัวนี้มันไม่มี buff ป้องกันทีมเลย อาจจะไม่ค่อยดีอีกจุดหนึ่งนะที่ไม่ค่อยดีนะ มันจะเป็นแนวแบบว่าบุกทะลวงไปหาศัตรูซะมากกว่านะ ก็เหมาะกับตัวมันนั่นแหละนะก็เป็นหัวหน้าแก๊งรุ่นที่2เลยนะครับ อ่ะก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่างที่บอกนะ อยากให้ทีมโหดจัดๆรอปั้นตัวเก่งตัวเจ๋งตัวคู่เทพนะครับส่วนน้องๆก็จะเริ่มถามมาเยอะแล้วว่าจะเปิดหาโคโรโบรอบนี้ หรือจะไปเปิดแสงมืดเดือนหน้า คือเราจะรู้กันอยู่แล้วนะ กบม่วงไม่ได้หากันง่ายๆ แสงมืดถามว่ามันโหดกว่าโคโรโบไหม ส่วนใหญ่จะโหดกว่า ส่วนใหญ่จะใช้งานได้โหดกว่า มีค่าแฝงเยอะกว่า ความสามารถให้เปิดอะไรต่างๆ ดีกว่าโคโรโบเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่การปั้น max มันยากนะเราก็เลยต้องมานั่งนะครับปั้นตัวพื้นฐานเนี่ยก็คือเน้นที่โคโรโบเนี่ย max ก่อน แล้วค่อยๆหาแสงมืดเข้ามาเสริม ในกรณีที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ย มันก็ควรต้องเปิดตัวของเดือนนี้ก่อนเป็นหลักนะแล้วเดือนหน้าก็ค่อยอาจจะแบ่งอาจจะเอาตั๋วเดือนหน้าก็ได้ไปเปิด Ranger นะครับแล้วค่อยๆมาเสริมทีมนะหลักการมันจะเป็นประมาณนี้อย่างที่เราเห็นนะ อย่างเดือนนี้นะเอาแค่มีนะครับโอลิเวอร์บากิ max 2ตัวเนี่ยเปิดก็เล่นได้แล้วนะในลีกทองนะเอาจริงๆนะโอลิเวอร์บากิ max 2ตัวนะครับ เล่นในลีกทองได้เลย สบายๆเลยนะ เพราะว่า Ranger ค่อนข้างจะโกงมากในเดือนนี้นะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ